ลูกรัก ทำไมมานั่งอยู่นี่คนเดียวล่ะลูกฮะ
หนูกำลังคิดว่า จะใช้แผนยังไงดี ถึงจะแก้ปัญหาได้
แผนอะไรอ่ะ
แผนสำหรับการเล่นเกมค่ะแต่ไม่มีใครเล่นด้วย
ราชาไงล่ะ เล่นกับราชาสิ
เดี๋ยวนี้ราชาชอบเล่นเจ็บๆค่ะพ่อ หนูก็เลยไม่อยากเล่นกับเขา
ถ้างั้น เล่นกับพ่อไหมลูกไป
พ่อเล่นกับหนูได้เหรอคะ
<laughs> หนูอยากเล่นอะไรล่ะ
เล่นซ่อนหาค่ะพ่อ
โอเค เออแล้วใครจะเป็นคนปิดตาก่อนดีล่ะลูก
ถ้าพ่อปิดตาก่อนหนูคิดว่าหนูมีโอกาสแพ้พ่อค่ะงั้น เอาละค่ะปิดตาได้แล้ว
อืม พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าไปซ่อนเลยนะ พร้อมนะโอเค นันทินีซ่อนอยู่ที่ไหนพ่อก็ตามหาลูกจนเจอนั่นน่ะ ฮะ เป็นอะไรไปละลูกฮะเป็นอะไรไปหรือบอกพ่อสิเป็นอะไรลูกฮะ
หนูกลัวค่ะพ่อ เอามันออกไป
โอ้มันเป็นแค่รูปเหยี่ยวลูกไปกลัวมันทำไมล่ะลูกฮะมีอะไรลูกฮะ
เอามันออกไปให้พ้นเลย
ฮะ
หนูหนูเกลียดมัน เอาออกไปหนูเกลียดมันหนูเกลียด
เอออ๋อ อ๋อเย็นไหมลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจเย็นๆนะลูกนะ
ฉลาดมาก ทุกคนคิดว่าเราเป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สิ่งที่เจ้าเห็นน่ะ คืองูที่อยู่ในร่างของเรา เรานับถือที่เจ้าไม่บอกใคร เรามีเหตุผลในการมาที่นี่ เราไม่ใช่ศัตรูรามเรามาเพื่อกำจัดทศกัณฐ์ ราชาเจ้ามาจากตระกูลหนุมาน เจ้าก็ต้องปกป้องชีวิตตัวเองแล้วก็ต้องต่อต้านความอยุติธรรม เจ้าฉลาดแสนรู้ ความโกรธความเกลียดของเจ้า ที่เจ้าแสดงกับเราเจ้ากำลังเข้าใจผิด และไม่เคยทำร้ายใคร ชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิต คนที่เป็นฆาตกร เขาต้องถูกลงโทษประหารชีวิต แต่เจ้าคอยขัดขวางเราเป็นอุปสรรคต่อเรา ให้เราทำไม่สำเร็จเจ้าทำเช่นนี้ทำไม รู้ไหม เรามีพลังพญานาคเจ้ามีพลังของพระเจ้า หากเราจะกำจัดเจ้าเท่ากับเป็นการดูหมิ่นพลังของพระเจ้าเราไม่สามารถทำเช่นนั้นได้หรอก แต่เจ้า เท่ากับช่วยทศกัณฐ์ทั้งๆที่เขาสร้างความผิดมากมาย ตอนนี้เรา ต้องการมณีของเราคืน และกำจัดคนชั่วนั่นช่วยเราด้วยเถอะ ด้วยชัยชนะแห่งความยุติธรรม โปรดให้พรแก่เรา ท่านหนุมาน ช่วยปกป้องดูแลเราด้วย
เมื่อขายมณีได้ฉันจะย้ายไปตั้งรกรากอยู่เมืองนอกนะ แต่ว่าชนเผ่านี้เรายังขายไม่ได้เลย
ฉันชักสงสัยราเมศซะแล้วนะ
ฮะราเมศ
เป็นไปได้ไหมที่เขาจะฮุบเอาไว้คนเดียวนะ
อืม
และการตายของเศรษฐีคนนั้นจะเป็นฝีมือเขา
เฮ้ยเธอไม่ต้องห่วงนะ คนอย่างรันยิตไม่มีใครตบตาได้หรอกไม่ต้องห่วง
ฮะ ฉันต้องหาทางเอามณีมาไว้ที่ฉันซะก่อน เมื่อได้มณีมาแล้วคุณก็จัดการเขาได้เลย
รัศมี รัศมี ฮัลโหล
<laughs> ฟังให้ดีนะทนายกำลังตามหาเมียอยู่แล้วก็เมียของนายอยู่ที่บ้านฉันแล้วราเมศ
นายพูดอะไรรัญยิต
ที่นายได้ยินนะไม่ผิดหรอกนะ ทนายต้องการให้เมียของนายมีลมหายใจ จงทำตามที่ฉันสั่งนะ ฉันจะสั่งกำมณีกับคนของฉันไป นายจงมอบมณีให้กับเรา
เดี๋ยวรัญยิตมันนี่เป็นของพวกเรานะ
<laughs> เฮ้ยฉันไม่เชื่อนายหรอกทำตามที่ฉันบอกนะ
รัญยิต รัญยิต
มานี่
ปล่อยนะปล่อย
อืม
โอ้โอ้
ไปไหน
ปล่อยนะปล่อยปล่อยฉันนะปล่อย
<laughs> ฤทธิ์มากเหรอ
ปล่อยฉันสิ
ฮะ
ปล่อยฉันโอ้โอ้อย่านะ
นี่ มานี่
ปล่อยฉัน
นี่บอกให้มานี่
โอ้อย่านะอย่าทำอะไรฉันเลยโอ้
นี่
โอ้
เฮ้ย
อย่าอย่าโอ้ไม่ไม่
เฮ้ย เฮ้ย จะดิ้นทำไม
อย่านะอย่านะ
ฮะ ไม่มีประโยชน์
โอ้
เฮ้ย
โอ้ไม่โอ้โอ้
อืม
หยุดนะ
อย่านะ
ฮะ ฮะ
โดนี่
นี่ ต่อหน้าพระเป็นเจ้าบอกมานะว่าเธอเป็นใคร
นั่นที่ดีไงล่ะ
ร่างกายเป็นของนันทินี ในตัวเธอมีอำนาจของนาคแฝงอยู่
ฮะ
เธอก็มีอำนาจของตัวเอง ทำไมจึงมาเข้าสิงลูกสาวของฉันด้วยทำไม บอกสิว่าทำไม
ถ้าคุณอยากรู้ฉันจะบอก สามีของคุณขโมยมณีไปจากหัวของฉัน เพราะฉะนั้น เขาจะต้องเอามาคืน แต่ไม่ใช่ที่เดิม ต้องเป็นที่ปัจจุบัน
ฮะ พระเจ้า
รัศมี รัศมีคุณให้คนโฉดมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมฮะ
ช่างมันเถอะ รันยิตพูดถึงเรื่องมณีกับฉัน คุณต้องบอกมา มณีนั่นอยู่ที่ไหนอะ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณไม่ควรจะรู้หรอกนะ คุณบอกสิ ใครช่วยคุณจากบ้านของรันยิตใครล่ะ
นาคเทวา ที่ฉันบูชายังไงล่ะ นี่ฉัน ฝันไปเหรอเนี่ย
เจ้ากำลังขออะไรจากพระเจ้าล่ะกำลังขอชีวิตสามีใช่ไหม พระเจ้าไม่อภัยเขาหรอก ในคอเขาจะไม่มีสร้อยมงคลสูตรอีกต่อไป
ช้าก่อน ฉันขอร้องท่านต่อหน้านาคเทวา แต่กลับไม่สนใจ ถ้าไม่มีเมตตาต่อมนุษย์จะฆ่าสามีฉันให้ได้
คนที่ไร้ความผิดถูกฆ่า เรียกว่าฆาตกร ถ้าคนชั่วถูกฆ่า เรียกว่าทำลายล้าง
แค่เพียงเล็บเท้าขบ ยังเจ็บจนน้ำตาไหล เช่นเดียวกับที่ท่านฆ่าสามีของฉัน ฉันก็ต้องเจ็บปวดเช่นเดียวกัน ฉันอยู่โดยไม่มีเขาไม่ได้ทำไมท่านลงโทษฉันเช่นนี้ล่ะ
นั่นคือความโชคร้ายของเจ้า เส้นชีวิตของเจ้าอาจจะยาว แต่สร้อยมงคลสูตรของเจ้าน่ะ กลับสั้นลง ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้แล้ว
นี่คือคำพิพากษาเหรอ ท่านต้องฆ่าเขาแน่ใช่ไหม แล้วฉันล่ะ ฉัน ฉันเคารพบูชาท่านอย่างหมดหัวใจเลยฉันฉันขอสัญญาสักข้อได้ไหม
บอกสิ เจ้าปรารถนาสิ่งใด เราจะให้เจ้า
ท่านให้ฉันแน่เนอะ
ต่อให้เรามีสองลิ้น คำพูดเราเป็นหนึ่งเดียว บอกมา เจ้าต้องการอะไร
เออเออ ผู้หญิงควรตายก่อนสามี ฉันขอให้ท่านไว้ชีวิตเขา ฉันขอแลกด้วยชีวิตของฉัน
เป็นไปไม่ได้
ตราบใดที่ฉันยังสวมมงคลสูตรอยู่ ท่านต้องสัญญาว่าจะไม่ฆ่าสามีของฉัน สัญญาสัญญาสิ สัญญา สัญญากับฉันสิ
ก็ได้ เจ้าอยากทำเหมือนพระแม่สาวิตรีใช่ไหม ตกลง ตราบใดที่คอเจ้าสวมมงคลสูตรอยู่ เราจะไม่มีวันฆ่าสามีของเจ้า เราให้สัญญา
ขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่เมตตา
หยุดนะ เมื่อเราให้สัญญากับเจ้า และเจ้าต้องให้สัญญากับเรา
จะให้สัญญาอะไร สัญญาอะไรเหรอ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงอย่าบอกกับเขาว่าเราเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่เราขอแค่นี้ สัญญากับเราสิ
ตกลง เรื่องของท่านฉันจะไม่บอกกับเขาฉันให้สัญญา ฉันให้สัญญา
นันทินี ตั้งหน้าตั้งตาเป่าใหญ่เชียวไปหรือเปล่าเนี่ยลูกเหรอ
หนูคงเป่าไม่เก่งเหมือนพ่อแล้วค่ะ
ใช่พ่อเล่นเป็นแทบทุกชิ้นแม่ของลูกยังติดใจเลยลูก
เหรอคะพ่อเป่าให้ฟังหน่อยสิคะนะ
ได้แล้วเจ้าเพลงอะไรแล้วลูกได้ทั้งนั้นแหละมา
อะ
อย่านะอย่าเป่าอย่าเป่าเลยค่ะ ออร์แกนเปื้อนน้ำลายของลูก
น้ำลาย
ค่ะ
น้ำลายของลูกจะเป็นไรไปเล่า คุณพูดอย่างกับน้ำลายมีพิษอย่างนั้นน่ะฟังนะ
ได้โปรดเถอะค่ะอย่าเป่าออร์แกนเลย
เพราะอะไรทำไมถึงเป่าไม่ได้
เพราะว่าในนั้นมัน
มันมันอะไรมัวแต่อึกอักอยู่ได้ปะโทมีแล้วก็พูดมาสิ
เพราะว่าในในในออร์แกนนั้นมี
जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा, जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा।
มี
ผมชักสงสัยซะแล้วนะ ทำไมห้ามไม่ให้ผมเป่าออร์แกน แล้วลูกก็ยังร้องเพลงอีก ผมคิดว่าคุณสองคนต้องมีอะไรปิดบังผมแน่
อ๋ออ๋อใช่ค่ะนันที่นี่เขาบีบมะนาวใส่ไปในออร์แกนนะคะเออเขาจะแกล้งคุณเนี่ยฉันก็เลยไม่อยากให้เป่านะคะเออ
<laughs> อย่างนี้นี่เองเหรอลูก
เออใช่ค่ะลูกสาว